สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูชิฟฟ่อนไส้ฝอยทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ไข่แดงนะคะ 6 ฟองนะคะ แล้วก็น้ำตาลในส่วนนี้ 70 กรัม ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวปั่นละเอียด หรือน้ำตาลเบเกอรี่ก็ได้ เพื่อว่าเขาจะได้ละลายไวนะคะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน จนน้ำตาลละลายแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีค่อนไปทางสีขาวนะคะ แล้วเราก็จะเติมของเหลวลงไปนะคะ ของเหลวก็จะมีน้ำเปล่า 100 กรัมนะคะ กะทิ 50 กรัม น้ำมันรำข้าว 115 กรัม เสร็จแล้วคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะร่อนของแห้งลงไป ของแห้งก็จะมีแป้งเค้ก 200 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนแป้งแตกตัวไม่มีแป้งเป็นเม็ดๆจับกันเป็นเม็ดๆนะคะ แต่อย่าคนขั้นตอนนี้นาน เพราะว่าจะทำให้เค้กของเราเหนียวนะคะ คนแค่ให้แป้งแตกตัวไม่เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าใช้เวลาในการคนนาน เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว สามารถนะคะเติมกลิ่นมะพร้าวเพิ่มได้ วันนี้แอนก็เติมกลิ่นมะพร้าวไปครึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเราจะไปตีไข่ขาวนะคะ เราจะใช้ไข่ขาวทั้งหมด 6 ฟอง ตีจนขึ้นฟองหยาบนะคะ แล้วก็เติมครีมออฟทาร์ทาลงไปครึ่งช้อนชา น้ำตาลในส่วนนี้นะคะ 120 กรัม แบ่งเติมเป็น 3 รอบนะคะ ใช้สปีดกลางในการตีไข่ขาวนะคะ เขาจะได้เนียนนะคะ ทยอยเติมน้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือน้ำตาลรอบสุดท้ายเราจะตีให้เขาเนียนก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมน้ำตาลรอบสุดท้ายนะ เสร็จแล้วเราก็จะตีสปีดกลางไปเรื่อยๆจนเริ่มตั้งยอดนะคะ พอเริ่มตั้งยอดแล้วนะคะ เราจะปรับเป็นสปีดต่ำนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศเพื่อให้เขาเนียนขึ้นนั่นเอง ให้ได้แบบนี้ค่ะ เป็นจะงอยปากเกี่ยวแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้ว หรือลองคว่ำโถดูแล้วเมอแรงเขาไม่หกก็คือได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำส่วนผสมทั้งสองส่วนมารวมกันแบบนี้นะคะ แบ่งเมอแรงเป็น 3 รอบนะคะ ทยอยใส่รอบแรกเราจะใช้เยอะที่สุดนะคะ คือครึ่งของโถเลยนะคะ แล้วก็ตะล่อมแบบเบามือ แล้วก็ตะล่อมให้เร็วนะคะ ใช้เวลาในการตะล่อมไม่นานนะคะ เขาจะได้ไม่ฝ่อนะคะ ให้ได้เนื้อที่เข้ากันแล้วก็เนียนแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำมาใส่พิมพ์วันนี้ใช้เป็นพิมพ์ 1 ปอนด์ได้ทั้งหมด 4 พิมพ์นะคะ เท batter รอบแรกนะคะ 120 กรัมนะคะ หลังจากที่เทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ไม้วนแล้วก็กระแทกพิมพ์เล็กน้อย หลังจากนั้นใส่ไส้ฝอยทองลงไปไม่ได้ชั่งนะคะ เราก็จะใส่ให้ ทั่วพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ เท batter ส่วนที่เหลือลงไป ก็จะเหลือ batter ประมาณ 120 กรัมนะคะ ก็ batter ใส่ทั้งหมด 240 กรัม เราจะแบ่งเป็นครึ่งๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเกลี่ยหน้าขนมนะคะ เกลี่ยหน้า batter ให้เขาเรียบนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ไพ่ในการช่วยให้เขาหน้าเขาเรียบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ การโรยหน้านะคะ ใครจะโรยด้วยอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้แอนใช้เป็นงาขาวแล้วก็งาดำ งาขาวและงาดำแอนก็จะนำไปอบมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่อบเขาจะไม่หอมนะคะ ทุกคนเราต้องคั่วหรืออบก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยหน้า ใครจะ ใส่อะไรโรยหน้าก็ได้นะคะ แต่แอนคิดว่า งาขาวกับงาดำทำให้พอทานเข้าไปแล้วเขาจะมีความหอมแล้วเขาจะมัน แอนก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นงาขาวงาดำนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นการใช้ไพ่เกลี่ยหน้าเค้กนะคะ ให้เขาเรียบเนียนนะคะ เราจะอบไฟนะคะ 160 องศาประมาณ 30 นาทีแบบไม่รองน้ำเลยนะคะ อบแบบธรรมดา หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็จะกระแทกพิมพ์แบบนี้นะคะ กระแทกให้เขาร่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแบบนี้ เราจะไม่คว่ำลงนะคะ หน้าเขาจะเป็นรอยตะแกรง แล้วเค้กเขาจะไม่สวยนะ สามารถกระแทกกระแทกแล้วเขาก็จะร่อนออกจากพิมพ์แล้วค่ะ แล้วเราก็สามารถคว่ำแล้วเอา แบบนี้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ